กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Pokemon TCG Pocket ครับ โดยคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว deck ไคริวกันบ้างนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน deck ที่หลายๆคนก็ผมอยากเล่นนะ เพราะว่าค่อนข้างจะมีเอฟเฟกต์ที่อลังการงานสร้างมากๆครับผมนะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็น deck ที่ speed ช้ามากๆครับ หากไปเจอ deck ที่มี speed ไวๆนะครับผมนะ ก็ค่อนข้างจะถือว่ารับมือยากครับผมในส่วนของเช่น deck นัชชี่นะครับผมนะ หรืออาจจะเป็น deck พวก deck ของปิกาจูนะครับผมนะ ถ้าเราเจอ deck พวกนี้นี่ยอมรับว่า deck ไคริวนี่ค่อนข้างจะถือว่าลำบากเลยทีเดียวนะครับนะ อ่ะเรามาดูในส่วนของความสามารถของไคริวกันดีกว่านะครับผมนะทำอะไรได้บ้างครับ โดยอย่างแรกครับผมไคริวนะครับผมนะถ้าเกิดเราแปลงร่างเข้าถึงขั้นนี้ได้นะครับผมนะเมื่อทำการใส่โจมตีครับผมนะจะทำการ random โจมตี 50 damage ครับผมทั้งหมด4ครั้งนะครับผมนะให้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับนะ ซึ่งก็พูดง่ายก็คือตีได้แน่200 damage ครับผมแต่ว่า200 damage ตรงส่วนนี้จะกระจายสุ่มไปนะครับผมนะต้องบอกว่า monster โปเกมอนบางตัวเนี่ยก็อาจจะตายตั้งแต่โดน damage 50 แรกแล้วก็ได้นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดตัวไหนไม่ตายนะครับผมนะก็อาจจะโดนซ้ำนะครับผมนะพูดง่ายคือมันอาจจะเลือด30เนี่ยอาจจะตีไป100 damage ครับผมอันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปลุ้นนะครับผมว่า damage ทั้งหมด200เนี่ยครับผมนะ50 ตี 4 ครั้งเนี่ยมันจะไปโดนใครบ้างก็ไปรอลุ้นเอาแน่นอนเขาบอกว่าอันนี้ตีทั้งสนามนะครับนะทำให้ฝ่ายตรงข้ามครับผมก็โดนความเสียหายบาดเจ็บกันทั่วราชอาณาจักรนะครับบวกกับตัวของไคริวครับผมนะก็มีเลือดสูงถึง 160 ครับก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างจะรับมือลำบากแน่นอนนะมาดูองค์ประกอบกันดีกว่าครับนะก็เริ่มต้นครับผมนะก็เป็นในส่วนของการ์ดแปลงร่างครับผมของไคริวนะครับผมนะก็เป็นในส่วนของมินิริวนะครับผมนะมินิริวเอ้ยนะครับผมฮาคุริวนะครับผมนะแล้วก็มาเป็นในส่วนของตัวไคริวเอฟเฟกก็ไม่มีอะไรครับผมทั้ง3ร่างเลย มานะที่เหลือครับผมก็พี่ปานะครับผมนะ หลักๆก็ไม่มีอะไรครับผมนะเราก็แค่ใส่มาเพราะว่าพี่แกเลือดเยอะนะครับผมนะเลือดเยอะมากเลือดถึง 90 ครับและก็ค่าถอยหนีครับผมก็คือค่า1นะครับเวลาเราจะใช้หนีอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ง่าย เพราะว่าตัวไคริวครับผมเราจะหาใครไปรับ damage แทนก่อนดังนั้นตัวละครที่เลือดเยอะๆนะครับผมนะค่าถอยหนีถูกๆครับผมจึงเป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับผมนะและก็เลือกเป็นธาตุน้ำนะครับผมเพราะว่าเราสามารถใช้การ์ดคาซึมินะครับผมในการเร่งและก็อาจจะสวนฝ่ายตรงข้ามได้ครับนะ แล้วก็ฟรีเซอร์ครับผมก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เราเลือกเช่นเดียวกันเพราะว่ามีเลือดถึง 100 นะครับนะแต่ก็มีแล้วก็มีท่า skill นะครับผมในเรื่องของการจับชา แล้วก็มีค่าถอยหนีด้วยครับนะส่วนใหญ่แล้วเราก็ไม่ทำอะไรอยู่แล้วครับผมนอกจากการใช้คาซึมิครับผมในการแปะจี้ถึงได้เกิดจี้ถึงขึ้นมานะครับผมนะตัวของฟรีเซอร์ก็ถือว่าเอามาใช้งานได้ดีมากนะครับนะ ต่อไปครับผมก็คือการ์ด item นะครับผมกับเทรนเนอร์ที่ใช้ครับก็จะมีอะไรบ้างมี potion นะครับผมนะก็เอามา heal นะครับผมนะ X Speed ครับผมมาโปเกตบอลนะครับผมนะเอาไว้ search หาร่างต้นนะครับผมนะแล้วก็จะมีส่วนของ Professor ครับผมและก็คาซึมินะครับผมนะส่วนซาบิด้านะครับผมนะเอาไว้ หยอกฝ่ายตรงข้ามครับผมนะให้ฝ่ายตรงข้ามครับผมทำการถอยหนีอะไรพวกนี้ให้ฝ่ายตรงข้ามทำการเสีย energy นะครับผมในการจะตีลุกขึ้นมาก็ต้องใช้ตามความเหมาะสมด้วยนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับผมตัวไคริวเนี่ยมันจะตีทั้งสนามแต่ตัวซาบิด้าครับผมนะจะเป็นตัวตอดครับผมจี้ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะก็เป็นการก่อกวนฝ่ายตรงข้ามนะครับนะ อ่ะก็โอเคครับมาดูกันดีกว่านะ โอ้โหเรา โคลิกี้ <laughs> คิดในใจนะครับนะ เราเริ่มหลังนะครับ deck เนี้ยมันเป็น deck ช้านะดังนั้นจะเริ่มก่อนเริ่มหลังก็โอเคนะ อ่ะอย่างแรกก็เอาไปแปะก่อนนะครับ ข้อดีของไคริวนะก็คือไม่แพ้ธาตุอะไรนะครับผมเนี่ยไคริวนี่คือไม่แพ้ธาตุไหนเลยนะก็แปลว่าเราสู้สบายแน่นอนนะครับนะแต่ค่าหนีนี่คือ3เลยนะครับนะ search มานะครับ มิวทู ฮะโอเคนะครับ แปะไปก่อนนะอ้อแล้วก็ไคริวไม่ใช่ EX นะครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะต่อให้ไคริวพลาดท่าตายขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่เจ็บหนักเท่าไหร่นะ แปะไปก่อนนะครับ แล้วก็แปะให้เรียบร้อยครับ จบเธอนะครับ อย่างน้อยเราก็เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะเลือด160ตีเข้ามานะครับ แปะเข้าไปครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เราปล่อยผ่านไปก่อน แปะไปอีกเม็ดก่อนนะครับ จบเทิร์นครับ ตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ทำอะไรได้นะครับ Turn if Pokemon Active อ๋อโอเคครับติดพิษนะครับ โอเคสวยแล้วครับ แปะไป1เม็ดนะครับ อุ้ยไฟฟ้าเกือบไม่มาครับ <laughs> เกือบซวยแล้ว potion นี้สัก1 G นะครับนะ โอเคประมาณนี้นะจะได้มั่นใจว่าไม่ตายชัวร์ กลัวฝ่ายตรงข้ามมันตุกติกอะไรมาแล้วตุ้มเดียวเราตายได้ครับ มิวทูเพิ่งจะติด 1G นะครับนะ เอาละสนุกแล้วครับคราวนี้ จั่วขึ้นมานะครับนะฟรีเซอร์นะครับ ฟรีเซอร์แปะไปก่อนแล้วก็แปะ GD ไข่ริวครับ แล้วก็โอเคเปลี่ยนร่าง ถอยดีครับ X Speed ครับ แล้วก็ถอยลงมานะครับผมเอาไข่ริวไปครับ แล้วก็ แจกความสุขให้กับทุกท่านนะครับ บักโอ้เรียบร้อยหนึ่งท่าน <laughs> อะไรวะทำไม บิวทูมันรอดวะ ถึงบอกไงว่าการตีบางครั้งอ่ะมันแรนดอมครับแล้วตัวหนึ่งตัวมันอาจจะโดนมากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อกี้ก็รับไป3ตีเลยนะครับนะ ก็วิธีการรับมือไคริวก็มีทางเดียวครับผมก็คือลง monster ไปเยอะเพื่อจะได้สามารถทน damage ได้เยอะที่สุด จั่วขึ้นมานะครับนะ จั่ว2ก่อนครับ แป๊บ แป๊บ โอเคฮิวสักนิดนึงนะครับ ปึ๊บนะครับนะเอามาแปะให้ฟรีเซอร์กันแล้วกัน ตีครับแจกความสุขให้กับทุกท่านเหมือนเดิม บากโอเคครับ <laughs> โอ้ตาหน้าไม่น่ารอดแล้วครับยังไงก็นอกจากแม่งจะลงยังไงล่ะเนี่ยโอ้ Monster Ball นะครับนะ ตีบาครับ ได้เวลาแจกความสุขอีกแล้วครับถอยบา อ่าฮะ อ่าฮะ โอเคนะครับนะตามนั้นนะครับ อ่ะก็โอเคแปะไปฟรีเซอร์นะครับนะจั่วสัก2ใบกันละกันนะครับเผื่อมันปีอะไรแปลกๆ ตีครับ บักเรียบร้อย1เม็ด ขอบคุณมากครับ โอ้เราเริ่มหลังด้วยนะครับน่าสนครับ ก็สตาร์ทก็เหมือนเดิมนะหาใครไปรับตีนก่อนนะครับผมแล้วก็ลงไป จบ turn นะครับ อีกฝ่ายหนึ่งเล่นยังไงมาดูกันนะ โอ้โห ปิกาจูเหรอร่างนี้ด้วยเหรอไม่ใช่ EX ครับ แล้วเราเป็นน้ำด้วยนะ ดูซิว่าฝ่ายข้ามจะเล่นอะไรนะครับ อ่ะมอนเตอร์บอลมาก่อนนะครับ ฟรีเซอร์ แปะไปก่อนนะ กำแพงเราเป็นกำแพงน้ำนะครับนะโดนไฟฟ้าตีนี่น่าจะเจ็บพิลึก ทนให้ถึงนะ เอายังไงครับ อย่างน้อยตี40เนี่ยก็ต้องตี3ทีถึงจะเอาอยู่ โอ้โหไลชู เฮ้อ ครับ ก็เห็นปิกาจูร่างแรกโผล่มาก็เลยคิดว่าจะเป็นว่าคงเป็นเด็กไลชูอะแต่ว่าโอ้โห ก็ตามนั้นไปนะครับแปะไปก่อนนะครับ ติดไปเรื่อยๆครับ จบเธอนะครับ เธอหน้าถ้าใครริวไม่มาแล้วก็เอาเป็นฮาคุริวไปได้ตีก่อนก็ได้นะดอกละ80ก็ยังถือว่าแรงอยู่นะ จั่วมานะครับ โอเคปล่อยไปเลยครับมันจะตีเราละปล่อยให้ตีปลาเราเลยครับ140 <laughs> มันไม่คุ้มถ้าจะเอาตัว ไคริวไปรับตีนครับไม่คุ้ม จบเธอนะครับ มาละจะตีไหม <laughs> ตีไหมครับ เอาปลาไปกินก็ได้ครับ ตีมาจริงเว้ยเฮ้ยเอาละครับตีมาก็จัดไปครับ ไปหาคูริวไปสู้เขาถ้าจั่วได้ไข่ริวมานะมึงคอยดูนะมึง มา จั่วบ้าโอ้ อดาคิน มึงไม่รอดแล้วล่ะอีแบบนี้ ศพสวยงั้นก็แบ่งปันความสุขสันต์ครับ เมื่อกี้ทำอะไรไว้ก็ชดใช้ซะบักเรียบร้อย <laughs> ครับตามนั้นแหละท่านผู้ชม ยอมแพ้เลย <laughs> เอาละมาเริ่มหลังนะครับ เริ่มหลังมี ฟรีเซอร์ไปแล้วดีกว่าครับผมแล้วเราเอาไคริวรับจะ work กว่า เอาฟรีเซอร์ไปรับตีนครับ deck มิวนะครับ ฟรีเซอร์เนี่ยถ้าผมจะใช้ก็คือต้องมีการ์ดคาสบีก่อนไม่คิดจะไล่สดอยู่แล้วล่ะหลักๆนะครับนะเราก็แค่ไปหาใครก็ได้มาทน damage เรื่อยๆนะครับผมนะจังหวะนี้ ได้เลือดก็100ครับไม่ตายง่ายๆอยู่แล้ว ก็มาก่อนครับ หมอปลามาเพียบเลย ก็ลงไปก่อน แล้วก็แปะจี้นะครับ เอาแค่นี้ดีกว่า อือฮึ รีบไปหรือเปล่าพี่ อ่าฮะโอเคครับ แปะไปนะครับ อ่าฮะโอเค ก็เดี๋ยวเราเอาซาบิน่าไล่มิวทูตัวนี้ออกไปครับนะเขาก็คงเอาตัวใดตัวหนึ่งในนี้ขึ้นมา ก็แปะไปก่อนครับ นี่คือข้อดีของซาบิน่าครับผมนะเวลาเราใช้เล่นคู่กับ deck นี้นะก็คือมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามครับผมนะต้องเสียพลังงานนะครับผมนะในเรื่องของการเปลี่ยนทีม เราก็ไม่เจ็บเกินไปด้วยนะครับนะก็ทำให้มิวตัวนี้ก็ไม่มีพลังงาน แล้วก็ระหว่างนี้เราก็แปะได้อีก1เม็ดนะครับก็ถือว่าพอไหวอยู่ถือว่าถ่วงเวลาครับ น้ำกูหายไปไหนโอเคน้ำเม็ดหน้าละมาละ เอาซาบีน่ามาถ่วงเวลาไว้นะครับนะจากแทนที่คอยนะครับจะตีได้ก็ต้องรอไปอีกหนึ่ง turn นะครับ นะแล้วก็แปะไปก่อน จะเอามินิริวไปตีไหม80ก็ตีเขาตายได้นะ ตีเลยดีกว่าครับ คุ้มไหมวะแม่เก็บไว้ดีกว่าเสี่ยงเกินครับ ปล่อยตีตายทางธรรมชาติก็ได้ครับเปลี่ยนมือโอ้ขอบคุณครับ มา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 ใครริ้ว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  คาซึมิ ขอบคุณครับผมขอบคุณที่เปลี่ยนมือให้ <laughs> จากตอนแรกไม่มีตอนนี้กูมีแล้ว มานะครับผมจั่วมา โอเคก็เริ่มต้นจากจั่วสองก่อนนะครับ เอาสภาพพร้อมลุยเลยแล้วกันมา จบ turn นะครับ นึกว่าจะได้การ์ดไอ้นี่ X Speed ครับผมนะแต่ไม่มีแฮะถ้าได้ X Speed มาเราจะได้ขึ้นตีเลย นี่ก็เปลี่ยนมือจังเว้ย ปล่อยตายไปครับ ก็ฝ่ายตรงข้ามเขากลัวว่ามิวทูเขาจะเดี้ยงเขาก็เลยเตรียมมิวทูอีกตัวนึงสินะจัดไปครับ จั่วมานะครับนะ ก็จั่วสองไปก่อนครับ เพิ่งจะมาครับโอ้ อ่ะมาแบ่งปันความเจ็บปวดครับ บากเข้าไปครับ จั่วสองนะครับ เปลี่ยนร่างมาต่อยได้เลยนะเนี่ย โอ้เปลี่ยนร่างได้จริงด้วยนะครับ แต่ใช้ซากากิไม่ได้แล้วนะ เพราะไงก็ตี150นะครับ พี่ปลาของเรานี่ก็เอามาตอดได้นะ หิวไปครับ หิวอีกทีนะครับ ถ้าเกิดลงตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้คือจบเลยนะเราชนะแบบงงๆเอาละครับมา จั่วมาก่อนนะครับ โอเคแล้วก็แปะตรงนี้ไป แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับนะเพราะว่าแก้อะไรไม่ได้อยู่แล้ว ตีเลยครับ โอ้200ทุ <laughs> เรศที่หายไม่คิดจะแบ่งไปทางอื่นเลยเหรอโอ้ทุเรศมาก โอ้ มีงี้ด้วย <laughs> สุดยอด No comment ครับ <laughs> เยี่ย ก็เราเหยื่อปลาอยู่ครับผมนะก็คือตี60บวกก็70พอดีครับนะมิวตายพอดี ไม่คิดจะแบ่งปันให้คนอื่นเลยครับยอมแพ้เลยครับโอเคครับตามนั้น ผมก็อึ้งเหมือนกันครับไม่คิดว่าจะออกมาเป็น200เหมือนกันนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับนะว่าจะเป็นไงกันบ้างนะครับ มาดูกันครับผมว่าถ้าอยากจะจัด deck ไคริวครับผมนะต้องใช้การ์ดอะไรบ้างครับผมนะอย่างแรกครับผมก็คือพี่ปาของเรานะครับผมนะการ์ดใบนี้ครับผมก็เป็นหนึ่งในการ์ดสามัญที่ค่อนข้างจะหาง่ายนะครับผมนะแล้วก็เจอหลายอยู่หลาย deck อยู่ด้วยนะครับเลยไม่ค่อยมีปัญหาครับนะและเอามาเล่นกับไคริวได้ดีมากเพราะว่าไคริวเนี่ยมันจะแจก damage ทั่วราชอาณาจักรอยู่แล้วถ้าเกิดไคริวนะครับผมนะเราพลาดท่าตายขึ้นมาครับผมพี่ปาก็สามารถสวนหนักๆได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็นกำแพงที่ดีมากในเวลาเดียวกันครับนะ ต่อมาครับผมนะฟรีเซอร์ครับผมนะก็ถือว่าเอามาตีตอดนะครับผมนะฉับชาวฝ่ายตรงข้ามนะครับผมนะแล้วก็สามารถเล่นคู่กับการ์ดคาซึมิได้นะครับผมนะก็ถ้าเกิดโชคดีเราอาจจะเป็นฝ่ายบุกนะครับผมนะก็ถือว่าจากไคริวที่เป็นเกมช้านะครับผมนะฟรีเซอร์ก็อาจจะเป็นตัวบุกครับผมของทีมเราก็ได้นะ แล้วก็มาครับผมในส่วนของการ์ดไคริวนะครับผมนะกับพวก คาคุริวแล้วก็ตัวของบินิริวนะครับผมฮาคุริวแล้วก็ไคริวครับผมก็จะอยู่ในชุดเดียวกันนะครับผมนะก็คือชุดของมิวทูนะครับผมนะก็เปิดทีเดียวก็เจอกันหมดเลยครับและก็เช่นเดียวกันครับผมฟรีเซอร์ก็จะอยู่ในชุดของมิวทูเหมือนกันนะดังนั้นการ์ดพวกนี้ก็จะอยู่ด้วยกัน monster นี่เปิดแพ็คเดียวเลยนะครับนะ มาต่อกันครับผมในส่วนของการ์ด item นะครับผมนะก็หลักๆก็จะเป็นพวกการ์ดมาตรฐานทั่วไปครับผมนะอย่างเช่นพวก Potion X Speed นะครับผม Monster Ball นะครับนะแล้วก็ Processor ครับผมนะแล้วก็เป็นในส่วนของตัว คาซึมินะครับผมนะส่วนซาบิน่านะครับผมนะก็จะอยู่ในชุดของชุด ไอ้นี่ครับผมชุดของลิซาดอนนะครับผมนะเอามาทำให้ฝ่ายตรงข้ามครับผมเดินเกมช้าลงนะครับผมนะเหมาะกับ deck ที่ต้องทำอะไรช้าๆอย่างไคริวจริงๆนะครับนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับ deck ไคริวของตาแมวนะครับผมนะหากชอบ deck นี้ครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ